ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับ One Years Anniversary หาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์
ให้ความไว้วางใจกับเรานะครับในการเลือกชมภาพยนตร์นะครับ
ครับ
ครับ ผมด้วยใช่ไหมฮะ
คุณธีรพงศ์ครับเชิญได้เลยครับ
ครับผมก็เป็นตัวแทนนะฮะจาก เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับทางผู้บริหารนะครับวันนี้อาจจะติดภารกิจนะครับผมเพิ่งมีความรู้สึกว่าเมื่อวันก่อนเพิ่งจะมีเข้ามาในไซต์งานอยู่เลยนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าครบรอบ1 ปีนะครับทางฝ่ายการตลาดของเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับก็ สัญญานะครับว่าจะมีเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะฮะมามอบให้กับชาวหาดใหญ่อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าชาวหาดใหญ่นะครับต้องบอกไว้เลยว่ามาชมภาพยนตร์เนี่ยติด top 10
ขอให้เซ็นทรัลอยู่คู่กับเทศบาลนครหาดใหญ่ตลอดจนประชาชนชาวหาดใหญ่ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
งานกับ Major Cineplex มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า Major Cineplex ก็ให้ความร่วมมือกับเราต่อไปนะคะ แล้วก็ นำนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ให้กับน้องๆที่สนใจนะคะเกี่ยวกับทางด้านภาพยนตร์ก็ดีหรือด้านต่างๆก็ดีนะคะ ได้พบกับภาพยนตร์ดีๆนะคะ แล้วก็เรื่องราวดีๆกับ Major
ค่ะ ขอบพระคุณ
รอบ1 ปีแล้วเราก็ในฐานะศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่แห่งนี้นะครับ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่เราได้มีpartner ทางธุรกิจที่แข็งแรง แล้วก็เป็น magnet ในการทำกิจกรรมแล้วก็ดึง traffic เข้าในศูนย์การค้านะครับ ก็ผ่านมาครบรอบ1 ปีแล้วเราก็คงยังอยู่ด้วยกันตลอดไปเรื่อยๆ แล้วก็ Happy Birthday ครับ แล้วก็ดีใจแทนชาวหาดใหญ่ที่มี โรงภาพยนตร์ดีๆ ระดับ world class นะครับมาเปิดให้เราที่นี่แล้วก็มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณน้ำลึกแล้ว
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ โรงหนัง IMAX นะครับแล้วก็เซ็นทรัลเฟสที่วันนี้โรงหนังนี้ก็เปิดครบมา 1 ปีแล้วนะครับ ก็ มอบความบันเทิงให้กับ ชาวหาดใหญ่มาแบบเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ได้ทุกอรรถรสนะครับ ระบบเสียงแสงสีเสียง แล้วก็ระบบภาพจอชัดเจนมากนะครับ สนุกสนานทุกครั้งที่มาครับ ก็ขอเชิญชวนด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาก็เชิญได้มาเที่ยวได้นะครับ
ค่ะก็สำหรับต้องบอกว่าคอหนังเลยเนาะที่ชอบดูหนังนะคะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นโรงหนังที่ทันสมัยมากเลย แล้วก็มีระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบธรรมดานะคะ แล้วก็เป็น3D 4D นะคะ ก็สามารถมีได้รวมถึงโรง IMAX ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบการดูหนังเหมือนอย่างพวกเราแล้ว แล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ กับ Major Cineplex หาดใหญ่ค่ะ
จะมอบ
ค่ะตอนนี้นะคะก็มารอบสื่อมวลชนนะคะ เรื่อง Hobbit นะคะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็กิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ ก็ขอให้หาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์นะคะ อยู่คู่กับชาวหาดใหญ่ไปเรื่อยๆ จากกิจกรรมที่สนุกสนุกๆแบบนี้ต่อไปนานๆค่ะ
นะครับนำละลิ้วเลย
ค่ะก็ในนามของบริษัทโคหาดทิพย์นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์นะคะแหมครบรอบ1 ปีแล้วนะคะกับที่ได้อยู่คู่กับชาวหาดใหญ่นำแบบว่า ความทันสมัยนะคะ มาสู่ชาวหาดใหญ่ทั้งภาพเสียงคมชัดมากๆ ก็ขอให้อยู่มีคุณภาพนะอยู่คู่กับชาวหาดใหญ่ไปแบบนี้นานๆเลยค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับหาดใหญ่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ด้วยนะคะ ก็เป็นที่สุดแล้วค่ะของโรงภาพยนตร์ในภาคใต้นะคะยังไงก็มากันเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ครบรอบ 1 ปีนะคะ congratulation นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ฉายรอบแรกนะคะ รอบสื่อมวลชนนะคะสำหรับ Hobbit นะคะ ก็เป็นภาพยนตร์ที่เรารอคอยนะคะ ตอนจบแล้ววันนี้จะได้รู้แล้วล่ะค่ะยังไงมาชมกันเยอะๆนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่เหนือกว่าทุก
Happy birthday to you <laughs> หาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์นะคะ Happy birthday กันด้วยค่ะ ครบรอบ 1 ปีแล้วนะคะ ก็คงความสุดยอดนะคะของการดูภาพยนตร์มาก ๆ เลยนะคะ ก็เป็นแฟนหาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์อยู่นะคะ ขอให้มีภาพยนตร์ดีๆนะคะ มาให้เราชมกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ Happy birthday ค่ะ
ครับในโอกาสครบรอบ1 ปีของหาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์นะครับ ก็ขอให้อยู่คู่กับชาวหาดใหญ่ครับ ไปนานๆเลยนะครับ เป็น ที่ที่ดีแห่งหนึ่งเลยครับ ขอบคุณครับ
บ้างครับ
สวัสดีครับ ผมน้ำลึกพิชยาพรผู้จัดการแผนกการตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับ ในวาระโอกาสที่หาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์ครบรอบ 1 ปีนะครับ ทางผมในนามของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่เนี่ยก็ Happy Birthday ครับ แล้วก็แสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มี partner ทางธุรกิจดีๆ เช่นนี้มาอยู่ในศูนย์การค้านะครับ ทำให้พี่น้องชาวหาดใหญ่เนี่ยครับได้มีโรงภาพยนตร์ระดับ World Class นะครับมาอยู่ในพื้นที่ และที่สำคัญที่สุดคือผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ในการชมภาพยนตร์ในหาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์นะครับ มีทั้งโรงภาพยนตร์ IMAX นะครับ แล้วก็มี 4DX ที่เป็นที่เดียวในภาคใต้นะครับ ขอย้ำจริงๆว่าเป็นที่เดียวในภาคใต้ แล้วก็มีที่หาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องชาวหาดใหญ่และจังหวัดใกล้เคียงมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนกับโรงภาพยนตร์ระดับ World Class ที่นี่นะครับหาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์นะคะโรงภาพยนตร์ของในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ค่ะ ก็ต้องขอ Happy Birthday นะคะเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะคะของหาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์ในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ ครบรอบ 1 ปีแล้วก็อยากให้อยู่คู่กับคนไทยคนหาดใหญ่ของเราไปนานๆนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆ มาให้กับน้องๆเยาวชน แล้วก็ผู้ที่สนใจนะคะ ในวงการภาพยนตร์นะคะ ได้เข้ามามีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศดีๆ ที่หาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์นะคะ ก็ขอ Happy Birthday ค่ะ
ค่ะ สุขสันต์วันเกิดครบรอบ1ปีหาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์นะคะ ก็ขอให้ คงรักษาระดับมาตรฐานโรงหนังที่ดีที่สุดในภาคใต้ไปนานๆนะคะ ขอให้ลูกค้าไหลมาเทมามาดูหนังที่นี่ แล้วก็ให้มีเป็นหนังใหม่ๆ มาเรื่อยๆ แล้วก็ปรับปรุงโรงหนังให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ครบรอบ 1 ปีหาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์นะคะ ก็ขอให้หาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์อยู่คู่กับชาวหาดใหญ่แบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะคะนำความบันเทิงความสุขมามอบกับชาวหาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น IMAX หรือ 4DX นะคะ ก็ขอให้อยู่คู่กับเราแบบนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ